คลิปนี้ค่ะเราจะพาไปดูความน่ารักของเพื่อนรักมดงูนะคะ ยูคยอมแบมแบมGOT7ค่ะ เรื่องราวของพวกเขาสองคนจะน่าสนใจและประทับใจแค่ไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ 1. การเจอกันครั้งแรกนะคะ เรื่องมีว่าหนุ่มยูคยอมนะคะ ได้เจอกับหนุ่มแบมแบมครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่าหนุ่มแบมแบมตัวเล็กมากนะคะ จนเขาไม่คิดว่าหนุ่มแบมแบมน่ะจะอายุเท่ากันกับเขานะคะ นั่นเลยทำให้เขารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากนะคะ ช่วงแรกๆที่รู้จักกันนะคะ เขายอมรับเลยว่าเขาไม่ถูกชะตากับหนุ่มแบมแบมเลยสักนิดค่ะคุณผู้ชมทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ ทั้งสองคนค่ะกลายมาเป็นเพื่อนรักกัน แถมหนุ่มยูคยอมนะคะ ยังชอบ spoil และตามใจหนุ่มแบมแบมแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนทำอะไรตัวเองก็พร้อมสนับสนุนอยู่เสมอค่ะ เรียกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ 2. จับใบดำใบแดง เรื่องเกิดเมื่อปี 2561 นะคะ ที่หนุ่มแบมแบมค่ะต้องกลับไทยนะคะ เพื่อเข้ารับการคัดเลือกทหารเกณฑ์นะคะ โดยจะต้องจับใบดำใบแดงค่ะ ถ้าจับได้ใบดำนะคะ ไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์นะคะ แต่ถ้าจับได้ใบแดงค่ะ จะต้องเป็นทหารเกณฑ์ 2 ปีนะคะ เมื่อหนุ่มยูคยอมได้ยินเรื่องนี้นะคะ ก็กังวลขึ้นมาทันทีนะคะ เพราะกลัวเพื่อนติดทหารแล้วต้องจากกันถึง 2 ปีนะคะ แต่สุดท้ายหนุ่มแบมแบมนะคะ ก็ไม่ได้เป็นทหารเกณฑ์นะคะ เนื่องจากมีคนสมัครเต็มจำนวนแล้วนั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ สลับสไตล์การแต่งตัวฉบับเพื่อนรักมดงู เรื่องมีอยู่ว่า 2 หนุ่มเพื่อนรักยูคยอมและแบมแบมนะคะ ได้ไปถ่ายรายการวาไรตี้ค่ะรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งมี mission ในครั้งนี้ ทั้งสองคนจะต้องสลับสไตล์การแต่งตัวของตัวเองนะคะ โดยให้ทั้งคู่ค่ะเลือกเสื้อผ้าให้กับฝ่ายตรงข้ามนะคะ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามค่ะใส่นะคะ พอหนุ่มยูคยอมนะคะ เห็นชุดที่เพื่อนรักอย่างหนุ่มแบมแบมเลือกให้นะคะ ถึงกับงอแงไม่อยากจะใส่เลยละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าชุดที่แบมแบมเลือกให้นะคะ ค่อนข้างเป็นชุดสไตล์ฮิปฮอปนะคะ แถมรองเท้ายังเป็นรองเท้าหนังเงาวับนะคะ ก็พอใส่แล้วจะให้ความรู้สึกเหมือนจะไปเดิน fashion week นะคะ สุดท้ายแล้วหนุ่มยูคยอมนะคะ ก็ยอมใส่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ค่อยอยากใส่ก็ตามทีนะคะ ก็แอบสงสารเบาๆนะคะสำหรับหนุ่มยูคยอมนะคะ และนี่ละค่ะก็คือความน่ารักในมิตรภาพของทั้งสองหนุ่มยูคยอมแล้วก็แบมแบมGOT7นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ และฝากติดตามผลงานของทั้งสองหนุ่มด้วยนะคะ ยูคยอมและแบมแบมค่ะ ก็มีโซโล่ออกมาให้กับพวกเราได้ชมกันแล้วนะคะ ก็เรียกว่าปังทั้งสองคนเลยค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า